สวัสดีครับผมบอยครับทีมงาน Ford บานปลายครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับรถที่บอยจะมารีวิวเป็น Ford Everest นะครับขับเครื่อง2ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับอยู่ที่180 แรงม้าเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวมาดูว่าบอยแต่งเพิ่มเติมนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากด้านหน้านะครับก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าเป็นของทรงแรปเตอร์นะครับผม ก็จะมีคำว่า Ford อยู่ตรงกลางนะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับด้านบนก็จะมีคำว่า Everest นะครับเป็นอะคริลิกนะครับสีดำด้านนะครับให้ match กันนะครับทั้งชุดแล้วก็ในส่วนของ กันชนนะครับก็จะเป็นกันชนของ วิกเตอร์นะครับชุดแต่งเป็นสเกิร์ตนะครับ ใส่สเกิร์ตเข้าไปนะครับเป็นวิกเตอร์แล้วก็ตัวชายนะฮะตัวตรงขอบไฟนะฮะตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับเทากาไฟเนาะเซ็นเซอร์ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ด้านส่วนไฟหน้าเองนะครับก็ใส่ครอบไฟหน้าให้นะครับเพื่อให้รถดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเองนะครับตัว คิ้วด้านข้างนะครับเป็นแบบแนบนะครับตัวนี้ มากับชุดของวิกเตอร์นะครับ3 นิ้วนะครับ ล้อก็เป็นตัวนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นล้อเดิมนะครับขอบ20นะครับของ Ford Everest เองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างทั้งหมดนะครับที่เป็นโครเมียมนะครับบอยได้ทำการครอบนะครับสีดำด้านไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับมือเปิดนะครับแต่เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะครับผมแล้วก็ใส่กันสาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของด้านบนครับก็ทำการรับสติ๊กเกอร์นะครับเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าครับตัวนี้ เพื่อให้ตัดรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับผม ด้านบนก็ใส่ ครีบฉลามนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับให้ match กันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายเองนะครับก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็ตัวของครอบไฟท้ายนะครับ ติดเพิ่มเข้ามาแล้วก็กันชนด้านล่างนะครับก็จะเป็นกันชนของวิกเตอร์นะครับเป็นท่อคู่นะครับสองฝั่งนะครับแล้วตัว ชายกันชนนะครับปกติก็จะเป็นสี บรอนซ์นะครับตัวนี้ก็ใส่เป็นสีดำนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านหลังก็เป็นครอบสีดำนะครับมีอะคริลิก คำว่าเอเวอเรสต์นะครับสีดำนะครับแล้วก็มือเปิด ด้านท้ายครับก็จะมีตัวครอบนะครับผมสีดำเดี๋ยวไปเปิดให้ดูแล้วก็ด้านในเองนะครับปูพรม 5D ให้นะครับลูกค้านะครับเป็นสีเบจตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเบจนะครับแต่จริงๆแล้วลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับก็จะมีสีดำเดินได้สีแดงได้สีน้ำเงินนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นสีอื่นก็แจ้งเข้ามาก่อนได้นะครับสอบถามได้นะครับตัวนี้ ฝาท้ายนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของเดี๋ยวบอยพาไปดูด้านในคร่าวๆนะครับผม ตัว Everest นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับผมแล้วก็ตัวแถว3ก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับผ้ายางก็เป็นปู 5D ให้นะครับ ส่วนคอนโซลนะครับเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับตัวนี้ มี multifunction ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับผม จอก็เป็นจอ touch screen 8 นิ้วนะครับควบคุมเครื่องเสียงแอร์นะครับแล้วก็มีโทรฉุกเฉิน1669 ให้นะครับผมตัวรถเองก็จะมีสลูปนะครับแล้วก็ panoramic moonroof นะครับผม ยางแถวหลังนะครับ นี่เป็น option คร่าวๆนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจตัวโปรโมชั่น Ford นะครับ Everest นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดอกเบี้ยต่ำนะครับส่วนลดหรือว่าชุดแต่งนะครับลูกค้าสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์บอยจะขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วก็ จะมี ID Line ให้นะครับก็สำหรับลูกค้าถ้าสนใจตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่า add เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับยังไงนะครับวันนี้บอยฝากคลิป Ford Everest คันสีบรอนซ์เงินไว้ด้วยนะครับวันนี้บอยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ